สวัสดีค่ะม่วนใจ๋ ชาแนล นะคะ วันนี้เรามาจะเติมดิน จะไปเติมดินที่ต้นไทรเกาหลีกันนะคะ เดี๋ยวไปโกยใบไม้ก่อน แล้วเติมดินกัน มาเติมดินไทรเกาหลี มาเขี่ยใบไม้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าใบไม้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเติมดินกัน วันนี้เราจะมาเติมดินกันนะคะ ตอนนี้เวลา 5:30ค่ะ เติมดินใส่ให้ไทรเกาหลีหน่อยค่ะ เนื่องจากช่วงก่อนหน้านี้ 2 อาทิตย์ที่แล้วฝนตกหนักมาก ดินก็เลยยุบไปเยอะ ผ่านไป 7-8 เดือนแล้วค่ะ นี่เราซื้อดินมานะคะ เป็นดินหมักชีวภาพค่ะ อันนี้ดินหมักชีวภาพ มันจะหายไปบางส่วน แต่ว่าดินก็อยู่ข้างใต้เนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีใบไม้ถม แต่ก่อนหน้านี้เราเอาใบไม้ออกไปบ้างแล้วนะ เพื่อจะเติมดินลงไป อ๋อ อันนี้เจ๊เอนะคะ เจอน้องจิ้งเหลนค่ะ น้องจิ้งเหลนนะคะ เอ๊ะ ตัวก็เหมือนงูมากเลยค่ะ ต้องมาใส่ด้านนี้ ด้านหลังอะ ปุ๋ยซื้อมาค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ อันนี้เราเอาเติมดินกับเติมปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะทำความสะอาด ตรงที่เราทำเมื่อกี้ไว้อะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงผละใบก็จะมีปลิว ร่วงๆลงมาบ้าง ใบเหลืองๆ เพื่อว่าเราจะเติมดินแล้วก็เติมปุ๋ยลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะรดน้ำ เพราะว่าดินยุบไม่เยอะเท่าไหร่นิดหน่อยแต่ก็เติมไว้ อันนี้เราเติมดินเราก็เติมปุ๋ยเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำแล้วก็เดี๋ยวเรามากวาดอีกทีนึงก็เสร็จแล้ว ก่อนหน้านี้2วันรดที 3วันรดที เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ฝนตก ตกเกือบทุกวัน ก็เลยไม่ต้องรด แต่2วันนี้ ไม่ตกเลย ก็เลยมาเติมดินเติมปุ๋ย ใส่สารอาหาร บำรุงน้องๆหน่อย จะได้ใบงามๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ หาข้าวกินก่อนนะ